อ่ะ
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี FC ทุกท่านพบพ่อกับน้องนัดคือเก่าพี่น้องเอ้ยตอนนี้กำลังสิกินข้าวพี่น้อง
เชิญแซ่บเอายับเข้ามาอีกมาจะมันตก
อาหารการกินพี่น้องตำมักคุงจามเอ็นแล้วก็แจ่วเพียพี่น้องเอ้ย
บ่ เออแต่เก่าซ้ายนี่เนาะอืมอืม อืมอืมอืม
อาหารประจำของบ่าวฝั่งลาวเพิ่นเคยพาเฮาไปกินเนาะ
ว่าลูก ตกหน่อไม้เด้ลุงเอ้ยหน่อไม้เนี่ยว่า
แล้วก็ป้ามาเยี่ยมเฒ่า
ไปเมียเอา
ยายเคี้ยว
แม่
ดอกไอ้ไอ้แตบ
พี่น้อง
ยายเขียวเสวย
สุขสบายดีพี่น้องเอ้ยมาเจาะเยี่ยมอันน้องสาว
ว่า
มาน้องสาวบ่อยู่ดีไม่แห้งมา
จีเขียวเสวยมา
คุณคึบอยู่พี่น้อง
เยี่ยม
อืมเพิ่นมาผู้เดียวเพิ่น
หลายโลกแม่แม่ยายจื้นก็หลายโลกเนาะ
เอาแล้วพี่น้องไปพี่น้องกินข้าวน้ำกันเลยพี่น้อง
แม่นหลายโลก
หลายโลกแล้วเป็นห่วงน้องแล้วก็มายามแหละความผ้าบ่ลงพ้นบ่ตกพ่อได้ขี่มานํทางก็สะดวกสบายแน่
อืม
ถือเองบ่
ผ้าลงพ้นตกก็ขี่มาบ่ได้ แล้วมันสิได้ย่างมาพุ่นแหละ
นั่นบ่อนหน้าทางมาน่ะเนาะ
ย่านผ้าโหลดลงแล้วเนาะทางบ่ดี
แม่นทางก็บ่ดีดอกพี่น้องเอ้ย
ทางบ่ดีนะบ่อนเพิ่นนั่นดีบ่
มีแต่
กินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้อง
ดีแห้งดีได้
กินข้าวนำกันพี่น้องมา
มีตำบักหุ่งแล้วก็
อืม
จามเอ็นพี่น้องเอ้ยแล้วก็แจ่ว
อืม
สบายดีพี่น้อง กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้บ่จะบ่ได้หรอกหยับไปเนี่ย
จามเอ็นพี่น้องเอ้ย
ไล่
อืม
ร้านประจำของบ่าวบอยเราไปกินแล้วหมักน้ำจิ้มนะ
กินแซ่บ
น้ำจิ้มเพีย
ซื้อมาแต่ไสซื้อมาแต่บ่
ไปมานั่งพี่เด้ออืม
และอยู่อัน
ไปไปกิน
ทางขึ้นพ่อพ่อก็ดีนะ
เข้ามามากินข้าวไหมลูกขึ้นมาขึ้นมาบ่ต้องอัน
มามามานั่งพี่
บ่ต้องเกรงใจเด้อลูกเด้อบ่ต้องอายมากินโลดคือธรรมดาอืมอืม
มาเข้ามา
คือไม่เฒ่าบ่ทันได้อยากได้อืม
มา
แม่น
นั่ง
อืม
เขาเขาเขาข้างเขา
เอามาแต่ใส่เลงกล้วยนะอ่ะ
อืม
นั่งแล้วนะนั่งแล้วนะ
อืม
อืม
อาเลย
อืม
เอามาเอามาเอากินเอากิน
อืม
โน่ตูดไปเลยครับแบบน้ำได้เลยพี่น้อง
โอ้ตายแล้วผู้ถือกล้องสิบ่อื่นน้ำลายสะบ่สิน้ำลาย
อืม
น้องตั้งจับกล้องคือ
ตา ยตายตายตาย
น้องจ้อย
คือบ่เห็นตั้งเมียนโดตั้งบ่ได้บ่มันบ่
มันไก่
มันไกล
เห็นบ่ เออๆ
เขาสิจงว่าหายอยู่ดอกต้านเอ้ย
กินเบิดเลิศกินเบิดปลาน้องตาเลิศ
เงาเงาลายเถาะ
ให้อีนางคำติจับให้
เอาไปไปนะแม่สิจับไปให้
ซ้ำอีซุยเนาะอีซุยเฮาจับกล้องเมื่อยสายแล้วบ่คือเฮาก็สาย
ไปไหมสิจับไปให้
ต้านมันบ่อยากเข้ากล้อง
มานั่งพี่ลูก
เออเออ
จ้า
อืมเป็นหยังจะบ่จะเข้ากล้องลูก
ทางเอื้อยค่ะเรียนมาเออ
อืมเฒ่าเลยกว่า
บ่อยากอาย
เพิ่นเป็นคนขี้อาย
อืมอืมอายผู้ใดลูกเอ้ย
สบายดีเลยไหมนะ
อืม อืม
สบายดีป้าลุง
อืม
อืม
กินข้าวนะโอ้ย
เห็นทั่วโลกเข้าไปโลดน่ะ
เป็นจังไดตามหง
นกกับบ่เป็นมาก่อนของในมือแบบเดียว
อืม
แม่
มาทั่วอากาศสมหอนใหม่แล้วนะเฮ้ย
ฮอดยังวะ
เฮ้ยเป็นอะไรอาวนะเฮ้ย
อ้าว
เก่าและใครมาหนึ่ง
ไปบ่ไปแล้วก็ยา
อ้าวใสมันเป็นหยัง
อืม
ปากวิ่งเลย เส้นนั่น
อืม
เอาไข่น้อยหนึ่งอะบ่อะ
แหละ
เสร็จอีกแล้วปากบิดนะ
คือบ่ให้มาให้ร้านนวดให้แน่
เจ้ากับบ่มา
มาให้นวดให้มึงดูเส้นนั่น
อืม
อืม
เข้าตาบ่ซะนี่นานซะนี่หิวแฮง
เอาผ้ามาแน่
หางมันพี่น้องเล่นกับตาตัว
พี่น้อง
อืม
เอง
มีหางอยู่บ่
ระบบเส้นตอนนั้นภายบักดูมันก็ยังบิดอยู่นะตรงเลขระยะหมูเบิดแล้ว
เอ๊ะ
ฝีมือน้องหนัดตำเองพี่น้องเอ้ย
หึบักดูบิดตอนนั้นมันดีเนาะอันนั้นได้
แซ่บ
แซ่บหลาย
แซ่บหลายพี่น้องเลย
มันเป็นพวกเบาหวาน
ต้องใช้อันสีเมาเบิดเลย
อยากเปรี้ยวไปนิดนึง
โอ้มันหาย
เอากินมือไม่ต้องเอาเนยไม่ต้องเอาเนยเอามาอ่ะ
บักดูนะ
เอาก็กินเองฮะ
อืม ว่าบ่งมงวยก็งมงวยอยู่ได้เจ้าซุมเจ้าก็กัน
มือกับบ่งามดอกโลกา
งมงวยนำแหน่หั้นแหละ
เวกาจักหมัดมื้อนี้
บ่งมงวยกับปลามันบิดอยู่หั่นแหล้วสิยากหยัง
บ่เบิดกะได้หาร้อย
หาร้อยปลายบ่เออมื้อนี้ได้หาร้อยปลายเนาะ
บ่มีหยังแหละเส้น
อืม
ส่วนเรายังบ่ได้ลงมื้อนี้
น้อง
ก็ยังเศร้าหั่นน่ะ
มือมัน
ยังบ่ได้ครึ่งบ่
บักดูหั่นน่ะอืม
เนาะเผื่อมาแต่ในเมืองพี่น้องเอ้ยจนเพนว่าสิมาแต่เช้าพุ่นแหละบัดพาเพิ่นไปตรวจไปนี่แหละผ่าท้องนี่แหละ
เออ แม่น
เขาลองคิวคนไปซักกันวัคซีนน่ะหลายหลายบ่
ยาวัคซีนน่ะก็เต็มอันโรงหมอป๊าหลายอีหลี
โอ้ไปไปฉีดวัคซีนน่ะ
คน
หลาย
หลายหั่นแหละ
จุกจะไปบ่
อืมแล้วผ่าท้องซื่อ
เราบ่ได้ไป
แล้วปากซองเลยอะ
ไผอยากไปก็ไป
ถ้าผู้ใดมีโรคประจำตัวนั่นบ่ฉีดก็ยาวัคซีนเฮาเฮาบ่ฉีดเฮานะอืม
บ่ได้ดอกคือเฮานี่ พวกเส้นวัคซีน
อีบุ้งมันก็ยังบ่ฉีดคือกันมันโรคประจำตัวมันเป็นหอบหืดได้อีบุ้งน่ะ
เฮาก็บ่มั่นใจคือกันว่าเฮามีโรคประจำตัวบ่
พวกเส้นวัคซีนนะ
บ่ได้ปวด
อืม
เพราะว่าโรคใหม่มากสิไปติดอีก
อันนี้
สีซุกกินข้าวแล้วสีซุก
บ่แลกระเจ้าข่าวอะเด้คือเมืองไทยหั้นน่ะเขาเจ้าข่าวว่าฉีดวัคซีนแล้วก็มันมีแต่ต้านอันภูมิเจ้าสูงที่สุด
วัคซีนมันตายคือเก่า
อืม
วัคซีนมันก็ตายคือเก่า
อืม
อืมพี่น้องมีแต่แซ่บนะพี่น้อง
อืม หวานกะยา
หรือ
แนมเห็นแล้วอยากนำเด้แม่ปุ้งนี่พี่น้องว้า
ๆอันนี้คือพักบัวละผ้าพี่น้อง
บ่
ทางไทยเพิ่นเอิ้นพักหยัง
ผักอัน
บัวละผ้ากันแหละเนาะบัวละพา
บัวละพา
อืม
บัวละผ้ายุบโหลดแซ่บ
แม่นเอามักเล่นมาแต่ไสซะว่าเบิดเลย
ๆยัง
เห็นว่ามาซอยดำหน้าซอยกะไดแต่ป้าให้ซอยอันนี้รอผู้เจ้าเฮือนปลาหรอกโอ
เออ จะเงินไปปัก้ช่อง
ยก็โพดเมื่อวานนี่ก็ไปเบิดมือจังว่าเขาว่านั่งจมอยู่กูจะให้มันเมื่อซะว่าบ่ให้มีไผโลกะก็สร้าง
คนโลกาเบิดมื้อเนาะ
อ้าวบ่ทันได้ดำนาบ่ลูกอยู่บ้านนะ
โอ้ยน้ำท่วม
เออลงคำหมื่นมันอันนั้นเนาะ
น้ำท่วม
อืม
ยามนี่บ่ได้เฮ็ดดอกเฮ็ดบ่ได้
อืม
อืม
ท่วมฮอดเฮือนฮอดบ้านเลยเลยมาซอย
ก็แม่นอืมอยู่บ้านดงคำหมื่นบ่ลูก
ด้วย
รู้จักบ่อนเท่าแสนเท่าโบราณน่ะลูกเฮ็ดท่อเฮ็ดหยังน่ะ
รู้จัก
หมู่เดียวแม่เด้อห่ะลองเพิ่นพังนี่เด้อ
บ่คนเดียวแม่เคียว
อืม หมู่เฮียนนำกันแต่กี้
โอ้ยพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อพี่น้องจะเว้าแนวนั้นแนวนี้ต่อเจ็บแอวแห้งก็เลยนอน
อืม อืมไปมา
แม่นเพิ่นเจ็บแอวพี่น้องเอ้ย
มีญาติบาดค่ำบ่
อืมแม่ญาติบาดค่ำแล้วแม่ใหญ่จื้นก็ได้
หลายโรคหลายเพิ่น
ไปหากินก็เอาสินเอาเอ็นอยู่แถวป่านะ
เราเพิ่นพังแน่ปัดไปเมื่อบ้านอันนั้นแหละถ้าว่าบ้านน้ำโมงโลดเด้อลูกเด้อจะมีบ่หมู่บ้านน้ำโมงว่าสิเข้าเฮียนนำกันว่าสิ
มาบ้านน้ำมงแล้วอ่ะ
ด้วย
เพิ่นรู้จักอยู่ดอกเราถามข่าวว่าสิ
ยังบ่ได้ออก
อืมเพิ่นยังเหตุการณ์อยู่แต่ว่ากูมื้อนี่
ก็บ่ต้องแม่งติ
อืมติดอยู่ปาก
อืม
น้ำท่วมบ้านก็ได้
เพิ่นยังจ่ออยู่บ่ลูกกูมื้อนี่ก็ได้
คือเก่าแล้วแหละ
จ่อยน้อยคือเก่านะ
หน่อย
แซ่บอยู่บ่น้องนัด
เอ่อ
แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย
อย่าว่าเฒ่ามานจังเปลี่ยนนะแล้วคนละคนกับตุ้ย
แซ่บบ่สนี่ได้แซ่บอยู่บ่
อืมๆ
กินบ่ปากสนี่นี่พี่น้อง
แต่พอแต่พอกินแล้ว
จักแต่พอกันไป
แซ่บเนาะ
แล้ว
ใส่
เพราะว่าผู้หญิงหรือผู้ชาย
แล้ว
อืม
ไม่ใช่
อืม
มาแต่พอกินมาตั้ง
ผู้ชายเออได้ผู้ชายให้ลูกตู้แล้วบัดนี้เนาะ
อ่า จัก
เพิ่นสิผูกแขนงัวตัวหนึ่งนั่นนะ
ออกมาเป็นตุ๊ดบ่จัก ไปแต่น้ำเอาวงดุหลายไปจัดงานดอกไม้
อืม
อืม
เอาอย่างทางเด้อบริเมียเลย
เป็นตาหัวบ่
ลงมาก็เป็นทอม
แต่ชื่ออุ้มก่อน
เป็นกระเทย
แต่ชื่ออุ้มบ่ฟ้าบ่ว่างเนาะ
จัก
จะเนระนาดตะกี้พระอุ้มผู้ชายเขากับอุ้มแล้วเขาอยากค่อยไปทำแอลเขาอะ
อีนางคันแกงน้อยมึงอย่าแกงใส่มะพริกอันดิบเด้อลูกเด้อ
อีโนดปะอ้วบาลักกี้แล้วว่าไปโยน
เออใส่หมักพริก
ยินบ่
ถิ่มเกือบแอวมัน
หาบ่
เงินใส่บักพริกหาเอาอยากใส่แล้วใส่
หัก
เออ
ล้อบ่ต้องเฮ็ดเผ็ดเด้อ
เฮาแกงยังมันบ่ได้ใส่เผ็ด
บ่เฮ็ดเผ็ดเกินอือ
แม่น
อืมบักพริกดิบนี่พิษแห้งกว่าหมู่
ลุกขึ้นแล้วจะดำนาน่ะ
อืม
บ่
กระเพาะอันนี้
บ่ลงดำนาบ่ว่าไปยิ้มเฉย
อืม
มันคือเอาหอยคือพัน
โอ้ยออกฮ้อนมึงสิว่าบ่เฮานะ
เพิ่นหิวข้าวพี่น้องซุเพิ่นหิวข้าวแล้วบ่ายโมงแล้วเนาะนี่
เอากระคักบ่แม่นฮ้อนทางในไปตามข้างนอกพี่
แม่นบ่ายโมงแล้ว
ลงไปเสก้า
อืมพี่แถวนี่
บ่มีน้ำแถวไหนาน่ะลงไปพายพู้นแหล้วพี่น้องเอ้ย
เบื้องครัวนี่เฮานะเบื้องครัวมีแต่เบื้องครัว อืม
พากันหิวข้าวแล้ว
มื้อได้ก็หิวข้าว
โตกระเพาะแล้วนะตัวยังบ่จักอืม
แม่น
มันมันบ่าย
บ่จักแล้ว
บ่ายสอง
กระเพาะอืม
ไล่ในแมงวันในข้างข้าว
อืม
ขึ้นหอดหัวหอดหนาเมื่อยคำทุก
อืม อืม
อืม
อืมกระเพาะตัวขึ้นตัวบ่ได้คลำหยังบ่
ขึ้นแล้วก็
บ่เฮาจะถามตัวตัวบ่ได้คลำหยัง
มีแขวอยู่อ้าวๆจนหลุดมือพี่น้องเอ้ย
น่ะตัวคลำหยังแล้ว
น้องหนักข้าวก็แล่น
หิวข้าวแห้งพี่น้องเอ้ย
เมื่อยบ่แห้ง
ข้าวก็แล่นบ่ถึกปากซ้ำ
ขึ้นไปหาเฮ็ดก็อีนัดเมื่อนั้นเต็งว่า
กิน
แม่น
ผู้ที่ตายอยู่ป่า
เห็ดกับพิษเห็ดนั่นเมื่อยสิว่าบอกอืม
หาเฮ็ดแล้วไปคนละทาง
อืม
แต่แซ่บน้องตาลเพิ่นก็บ่ปากเพิ่นหิวข้าวแรงพี่น้อง
แล้วจักเต็งไปยังแล้วเต็งเห็นหงเฮียงเฮ้ยมืด
อืม
แซ่บพี่น้อง
มาเลยคำที่
จนบ่ายโมง
อืม
รถมาใต้กระเดือก
เนาะเพิ่นลกกาท่าซุมเรา
บ่มีสิสดเลยพี่น้องเอ้ยบัด
แน่ห่วยข้างกับแข้งแล้ว
เช้าไปหาหมอ
เต็งละมายืนห้องอีนัด
ข้างข้างแข้งก็เป็นแห้งแล้ว ปีนเฮาสิเอาให้ตัวฟัง
มายืนห้องอีนัดแล้วห้องบ่ได้ยินเต็งละแดนออกมาทางทางบาดงควงอันแบบว่าเขาเที่ยวมาด้านทางหน้าอีโนดนี่แหละนะ
อืม อืมอืมอืม มันคือแห้งๆตัวเว้าบ่ได้ได้
เต็งละบามาบี
อืมอืมอืม
บบีบห้องตึงไหายมันเห็นเลย เออเอาอยู่แนวนี้เอ่ย
ถ้าแม่ พี่น้องถ้าแม่เพิ่นเมื่อย
อือ
เออ
บ้านแล
ทางพ่อใหญ่เข่ง
ๆ
ๆมันย่านแน่แหละติ้งได้ย่างออกมา
อืม
อืม
หนทางได้ยิน
อืม
เพิ่นสอน
เสียงรถนางนัด
มีแต่บีบเอาการ
นัดเอ
เพิ่นสอนเพิ่นไปหา
กด ระบบ
้ย
เห็ดเพิ่นเอิ้นหาน้อง
เส้นระบบเส้น
มาหอดแล้วนัดนัด
นัดบ่เห็น
อา
นัด ไปเมื่อเมื่อ
อา
เมื่อนัดเมื่อโอ้ยแม่เมื่อยแห้งไปเมื่อเมื่อเมื่อว่าแม่เมื่อยแห้ง
อืม อืม
เป็นหยังว่าใจจะขาดพุ่นปะนังหนทางพุ่น
อืม
คืดว่าสิย่างเมื่อเฮือนนางกีก
อืม
ว่าสิเมื่อพุ่นเมื่อกับบ่คบแม่มันไปแกงกอกพายาไปกวด
อาๆ
บ่คบก็ยาคะแนนว่า
อืมๆ
ให้มันอยู่หนทางแล้วตายก็สิตายอยู่บนหันแล้วย่านเขาหายากอะนะ
อาๆ อา
ถ้าแม่ตายก็บ่ได้ย่านดอกตายตายก็สิไปให้ตายอยู่หนทาง
อา อา
อืม
ขึ้นมาเนี่ยนี่กลางคืนเป็นก็ยังเป็น
อืมๆๆ
กลางคืนมา
อย่าเว้าให้ยิ้มนะ
เมื่อย
แฮ่งบ่ปลอดภัย
แบบว่ามันเมื่อยหันใจ
เป็นไร
หันใจแบบว่าเฮา
ระบาด
แม่น้องอันเนยหูบเลยพี่น้องเอ้ย
อยู่ในถ้ำแบบว่าปิดเบิดตอนเราผิดเมื่อกี้
ตะกี้โตก็เป็นแบบสิบ่คือบ่ทันขนาดส่ำนี้
เป็นมาตลอดเป็นอยู่
อืม
อาๆแต่เข้าถ้ำเด้คือกัน
เรื่อย เออเป็น
มันเมื่อเมื่อย
เขาอินอีกนั่งค่ำนี่นะผลิตเฮือนอีสีทองนี่แต่งนะบักตะนี่ไปนำ
อือๆอือๆอาๆ
อืม
บักตะนะว่าป้ามันขึ้นว่านเจ้าคือยังไปโปรดเขาอยู่
อือๆ
โปรดก็ไปนำอีค่ำมาแม่ว่าป้าเป็นเมื่อยเมื่อยแห้งเลยครับเอ้ยไปนำไปนำแล้วยังเห็นมันเห็นเฮือนอีสีทอง
อืม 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 อา
อืมกินหมักเล่นพี่น้องเอ้ยผิวจังจะได้ดีดี
เป็นเมื่อยจังว่าอีค่ำสิลงกรุงเทพนะ
อือๆ
ค่ำสิลงกรุงเทพนะบอกคนอยู่เฮือนเบิ่งอีแม่เด้ออีแม่ละมักเป็นเมื่อยกลางคืนได้
อือๆ อืม อืม
กลางคืนกลางเว้นยังเป็นปหาเฮ็ดแถวนาสาทูนเลยนะ
อืม
อืม
หาเฮ็ดและกาเมื่อยข้างกับแข็งกะแลนเอาน้ำหายไปกินเลย
อืม อือๆ
สอขวดหัวตัวเอง
ตลอด
อืม
ยังเป็นอยู่เรื่อยใด
อือๆๆ
บ่แม่นว่าสิหากับเป็นนี่ติเป็น
อืมบ่
พี่น้องคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
เวลาโตสิเป็นโตบ่ได้แน่นได้อ่างขึ้นมา
มันเป็นลมขึ้นมา เป็นลม
เพจเทน
เออๆ
ขึ้นมาแล้วขั้นบ่แห่นี่ครับ
เออ
พบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง
ใจขาด ใจจะขาด
เออๆๆเออ
สบายดี
นอนต่ำกะ
สบายดี
ฝากติดตามช่องออนทัวร์สตูดิโอนำแหน่เด้อพี่
เป็นลมขึ้นมา
ๆเฮาเทื่อโตเที่ยวกินเหล่งน้ำมันมาแบบแหนนมันก็อันนั้นได้
น้องน้องสลาเป็นมือกล้องพี่น้อง สบายด
แบบว่ามันีเป็น.